คำถามในข้อ สามสิบเอ็ด นี้เป็นคำถามประเภทอนุกรมครับ โจทย์อนุกรมนี้นะครับนะโดยทั่วไปไม่ถึงขนาดออกข้อสอบยากมากมายนะครับ แต่นักศึกษาก็ทำความเข้าใจให้ดีก็แล้วกัน นักศึกษาครับ โจทย์ข้อ สามสิบเอ็ด นี้กำหนดเลขอนุกรมมาก็คือเลข สาม เลข ยี่สิบห้า เลข ห้า เลข สี่สิบเก้า เลข เจ็ด เลข แปดสิบเอ็ด และก็เลข เก้า ให้เราหาเลขตัวถัดไปครับ นักศึกษาสังเกตได้ดีนะครับ มีเลข สาม ข้ามมาเป็นเลข เจ็ด และข้ามมาเป็นเลข เลข สาม ข้ามมาเป็นเลข ห้า ข้ามมาเป็นเลข เจ็ด แล้วข้ามมาเป็นเลข เก้า สามมาห้ามันเพิ่มขึ้น สอง ห้าไปเจ็ดเพิ่มขึ้น สอง เจ็ดไปเก้าเพิ่มขึ้น สอง ต่อไป เก้า ต้องข้ามมาด้านนี้เลยคำตอบครับ นะ เลยคำตอบ เราต้องใช้เลขตัวสูงครับ ยี่สิบห้า ข้ามมาเป็น สี่สิบเก้า ข้ามมาเป็น แปดสิบเอ็ด ข้ามมาเป็นคำตอบพอดีเลยครับ ตัวเลือกเนี่ยนะครับ มีดังนี้ เรานำตัวเลขที่อยู่ในอนุกรมนะครับ มาวางไว้เพื่อหาคำตอบครับ เราไปดูนะครับนะ ข้อสอบประเภทอย่างนี้นะครับนะอนุกรมนั้นจะเป็นอนุกรมที่มีเลขสูงเลขต่ำสับกันอยู่ ให้เรานะครับนะได้ตีกรอบนะครับเลขตัวแรกไว้นะครับ แล้วก็ข้ามไปเลขตัวที่สาม ทำไมต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะว่า สาม ไปยี่สิบห้าเนี่ยไม่ได้หรอกครับ สาม ไปห้านะได้ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นสอง เช่นเดียวกันก็ไปวงที่เลขเจ็ดไว้ เพราะเพิ่มขึ้นสอง วงที่เลขเก้าไว้ เพราะเพิ่มขึ้นสอง แต่แท้จริงแล้วนะครับ อนุกรมที่อยู่ในกรอบสีเขียวนี้ก็เป็นอนุกรมที่เราไม่ต้องการหาคำตอบ แต่สามารถที่จะแยกแยะให้ให้ทราบว่าอนุกรมนั้นที่เราต้องการก็คืออยู่นอกกรอบครับ ก็คือ ยี่สิบห้า สี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ด นะฮะ ให้เราตีกรอบนะครับที่เครื่องหมาย question mark เครื่องหมายคำถามก่อน แล้วก็หลังจากนั้นย้อนมาทางด้านซ้ายมือนะครับ มาที่เลข แปดสิบเอ็ด นี่ครับ ข้ามมาหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งที่เลข สี่สิบเก้า ข้ามมาหนึ่งตัวนะครับที่เลข ยี่สิบห้า แล้วก็จะได้ดังนี้ครับ ได้ ยี่สิบห้า ได้ สี่สิบเก้า ได้ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ได้เครื่องหมายคำถาม ให้หาตัวถัดไปดังนี้ ตรงกับข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้หาครับ เอาเราไปดูครับเลข ยี่สิบห้า คืออะไร นักศึกษาครับต้องเรียนให้นักศึกษาทราบนะครับว่า สี่สิบเก้า โดยทั่วไปเป็นเลขยกกำลังสอง สี่สิบเก้า นี้นะครับนะคือ เจ็ด กำลังสอง ก็คือ เจ็ด คูณ เจ็ด ครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะครับนายจะเห็นว่ามีเลข ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า คือ ห้า คูณ ห้า ครับ นะ เราไปดูต่อ สี่สิบเก้า คือเลขอะไร สี่สิบเก้า คือ เจ็ด ครับ เจ็ด คูณ เจ็ด ได้ สี่สิบเก้า ครับ ต่อมา แปดสิบเอ็ด แล้วครับ แปดสิบเอ็ด คือเลขนี้ครับ เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด ครับ เมื่อถึงตรงนี้จะเห็นว่า ห้าคูณห้า ได้ ยี่สิบห้า เจ็ดคูณเจ็ด ได้ สี่สิบเก้า และ เก้าคูณเก้า ได้ แปดสิบเอ็ด ห้า นะครับที่นำมาคูณกัน เจ็ด ที่นำมาคูณกัน แล้วก็ เก้า ที่นำมาคูณกันนี้เป็นเลขคี่ นะครับเลขคี่ซึ่งห่างกันสองเพราะนั้นห้าไปเจ็ดนะเพิ่มขึ้นสอง เจ็ดไปเก้าเพิ่มขึ้นสอง เก้าเพิ่มขึ้นสองก็ไปเป็นเลขสิบเอ็ดจริงไหมครับ เพราะนั้นสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนี่เองคำตอบข้อนี้ question mark ก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับ ถูกไหมฮะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดได้เลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็คือตัวที่ตัวเลขที่อยู่ถัดจากเลขเก้าไปทางด้านขวามือครับเพราะนั้นเครื่องหมาย question mark ตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนี่เอง ข้อนี้เขาถามว่าอนุเอ่อเขาถามว่าตัวเลขตัวถัดไปของอนุกรมชุดนี้คืออะไรตัวเลขตัวถัดไปนะครับเนื่องจากว่าเดิมช่องอยู่ตรงนี้ต้องการหาคำตอบตัวถัดไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคำตอบของเราก็ตอบไปเลยที่ข้อสี่ครับ